สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญนะคะ SP วันนี้เอิญอยู่ที่เสรีไทย 70 เช่นเคยนะคะ วันนี้มาถ่ายมุมข้างเต็นท์ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ เพราะว่ารถที่จะมานำเสนอวันนี้นะคะ เป็นรถที่เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยสำหรับคันด้านหลังนะคะ เป็นตัว TOYOTA COMMUTER นะคะ เป็นรถตู้นั่นเองนะคะคันนี้สวยเดิมทั้งคันนะคะที่สำคัญนะคะ ตัวรถ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังนะคะสำหรับคันด้านหลังนี้นะคะ เป็นรถปี 2018 นะคะสำหรับคันนี้สวยๆเลยนะคะ เครื่อง 3,000 D 4D เดี๋ยวพาทุกคนมาดูกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนรับชมต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ คันนี้นะคะมาพร้อมตัวรถที่จะได้นะคะ เป็นรถสีบรอนซ์นะคะ ไฟคู่หน้าเป็นแบบ multi-reflector กระจังด้านหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ วันนี้จะอธิบายอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าตัวรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะแบบ 100% นะถัดมาเลยนะคะ ตัวแม็กของคันนี้นะคะ แต่งมาให้นะคะแม็กของคันนี้หัวน็อต
ขอบ 15
5 รูขอบ 15 นะคะ มาพร้อมแม็กที่ได้เป็น two-tone นั่นเอง นี่เรามาดูฝั่งนี้กันก่อนเลยดีกว่า ภายในตัวรถนะคะ ต้องบอกก่อนว่าภายในเนี้ยบแบบนี้เกียร์ธรรมดานะคะ มาพร้อมถุงลมคู่หน้าและที่สำคัญนะคะ ภายในได้เบาะหนังสีเบจด้วยถัดมาเลยนะคะ รายละเอียดของคันนี้เรามาดูด้านท้ายกันดีกว่า นี่ ด้านหลังตัวรถนะคะ มาพร้อมไฟท้ายเป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะ เดี๋ยวจะลองเปิดด้านท้ายให้ดูกันเลยเนาะ นี่เลย ด้านท้ายนะคะของคันนี้เป็นเบาะหนัง3แถวนะคะ ภายในกว้างๆเพดานสูงๆแบบนี้เลยนะคะ มีแอร์ด้านบนเพดานมาให้ ครบทุกจุดนะคะ พร้อมกับตัวลำโพงนะคะ ที่มีมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน ภายในของคันนี้นะคะ ดูดีมากๆนะคะ พร้อมโครงสร้างรายละเอียดเดิมๆเลยด้วยน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะคะคันนี้สวยๆเลยนะ ถัดมาเลย เดี๋ยวขออนุญาตปิดหน่อยนะครับ ฮึบ ผู้หญิงก็ปิดได้นะคะ เรามาดูภายในตัวรถกันดีกว่า ด้านหลังดีกว่าเนอะนี่ ประตูแมนนวลนะคะคันนี้นะคะ ภายในกว้างๆนะคะ ตัวเบาะนั่งสบายแน่นอนนะคะ อันนี้ก็เบาะไม่ช้ำเลยนะคะ ที่สำคัญนะนี่อุ๊ย สะดุดรักนะคะหยอก เพดานด้านบนนะคะ ประมาณความสูงน่าจะ155 150 ประมาณนี้นะคะ และที่สำคัญมีแอร์บนเพดานมาให้ มีจอมาให้ขนาดใหญ่มาก ต้องบอกก่อนว่าใครที่หารถใช้งานในช่วงนี้เป็นรถตู้นะคะคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน จอนะคะ ขนาดประมาณ 14 นิ้วเลย นี่ 14 นิ้วเลยนะคะคันนี้ อุ้ย ปิดอย่างนี้ไหมคะ
ใช่
อ๋อปิดอย่างนี้นะคะ ถูกแล้วนะ แล้วเขาก็มีบลามาให้ด้วยบลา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 นะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะรายละเอียดด้านหน้ากันไหมนี่ตากล้องแพนเลยคันนี้นะคะด้านหน้านะคะ นั่งได้เสริมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ตรงกลางตรงนู้นนะคะ ก็นั่งได้เลยนะคะ3จุดรถสวยสภาพดีมากๆนะคะคันนี้ปรับสภาพมานะคะ รับรองว่าสวยกว่านี้นะคะ เยอะกว่าเดิมแน่นอนนะคะ เราไปอย่างไวนะคะ เรามาคุยเรื่องการจัดไฟแนนซ์ดีกว่า นี่ สำหรับรถคันนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดกับเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 นะคะ คลิปนี้ไปไวมากนะคะ เพราะว่ารถยังปรับสภาพไม่ 100%ถ้าเกิด 100%จะมาอัปเดตอีกนะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ